เทอมนี้
สอบ
1/64 ใครได้ 3.75
โอ้
ปวส
เอาค่าเทอมคืนไปเลย 9,000
โอ้มา
เฮ้ยไม่ได้
เอาแล้วอ่ะ
อ๋อ
ให้ฟรีๆเลยอะ
ผมเคยคิดจะทำเลย
มีรู้ไหมปีหนึ่งมีคนได้เท่าไหร่ 200 คนที่ได้ตังค่าเทอมคืน มาเราเสียไปปีละ 4 ล้านเอาค่าเทอมคืนให้พวกคุณเนี่ย แต่ 3.75 เนี่ย จะมีในห้องนี้สักคนหรอ
ก็ผมแม่นผมรับ
ปวสผมขอยังได้
แม่ผมนะครับ ได้
กับปวสยังมาปิดเทอมเทศบาล
3.75 นี่ผมมีเวลาเอาละ
ปวสผมขอยังได้
เอาสักตั้งไม่ใช่เหรอเทอมแรกมันได้อยู่นะ มันไม่มีอะไรถ่วงนะเว้ย
ฟิสิกส์เลยนะ
พอปี 2
ได้เทอม
เทอมนี้ 3.75 เนี่ยสบายเลย
หมอปวสเขาจะมาเอานะ3.75ละหลังๆมาเหลือ2.1
ค่อยดูคืนก่อน
ฝนตกน้ำท่วมถนนห้วยแก้วแห่งกล้า
โอ้
ถ้าพวกคุณได้อ่ะ อ้าวลองดู มันมีอย่างนี้อีกถ้าใครมีอีกมีรางวัลอีกถ้าใครได้ TOEFL 500
สอบภาษาอังกฤษเหรอครับ
สอบภาษาอังกฤษถ้า
แล้วจะสอบเมื่อไหร่อะครับ
สอบที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าคุณบอกผมมี500เนี่ย500หรือ
โทอิคค่ะ
3 ก่อน
TOEIC หรือ TOEFL ครับอาจารย์
ผมจำไม่ได้เดี๋ยวไปดูให้
400
ที่นี่เรียน
300
ผมเห็นเขาบอกเป็น TOEIC นะ
โทอีกเท่าไหร่นะ 4
500 ใช่ไหม
400
400
400เอานั้นมัน 4.4 600
ผมเห็นมัน600 650
ถ้าได้600หรือ800เนี่ยไม่ต้องเรียนเลยอังกฤษในเนี้ย ไม่ต้องเรียน
เห็นเขาบอกได้โควต้าไปต่างประเทศ
ได้ไปต่างประเทศเลยถ้าได้ yes no okay thank you เนี่ยเดี๋ยวพาไปเที่ยวสวนสัตว์พอ
What?
What
ไหนเขาบ้าง
ไปเที่ยวต่างประเทศนะเว้ยแต่ปีนี้ถ้าจะไปไม่ได้ละ
โควิดไม่เอา
เนาะ
ต้องไปสอบละ ไปไหนไม่ได้หรอก
ตอนแรกกูกำลังไปสอบ TOEIC
นี่
ทางรู้นะ
คุณตะไบกันเมื่อไหร่เนี่ย
ดีได้มาฝรั่ง
ไป
ปี
วันอังคารครับ
วันจันทร์นะเนาะวันจันทร์มันมีเด็กวิศวะเครื่องกลมาตะไบ คนแล้วแฟนมันเป็นโควิด
โอ้
น้องตะไบเขาก็มาแจ้งเฮ้ยจุดชอบใครเป็นผมแฟนอยู่ในนี้ไปเลิกปิดประตูตอนนี้ปิดไว้4 วันแล้วเนี่ยกลัวเชื้อมันอยู่
โอ้
เพราะนั้นก็แต่ไปตรวจแล้ว
โอ้บาย โอ้
มันไม่เป็น
ยอม
ใส่แมส
แต่รออีก 5-6 วันเดี๋ยวไปตรวจครั้งที่2ถ้ามันเป็นเนาะเดี๋ยวค่อยเอายามาพ่น เพราะฉะนั้นตะไบก็มีเชื้ออยู่ลอยอยู่นั้นไม่รู้เนอะ
โอ้
ตอนนี้ปิดไว้อาทิตย์นึงแล้วปิดตั้งแต่วันจันทร์ตอนบ่ายไม่มีใครเข้าไปเลยไม่มีใครกล้าเข้า แต่ถ้าช็อปวันจันทร์มันเปิดนะแสดงว่าปลอดภัยแต่ถ้ามันปิดอยู่เนี่ยนะ คุณยังไม่ต้องเข้าเรียนนะเดี๋ยวก่อน
โอ้
พ่นยา
วัดกรรม
อย่ามาแข่งโควิด
เนาะอ้าว ใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเทียบโอน มีค่าเทอมเทียบโอน จบ คราวนี้มันอีกอันหนึ่ง คนที่ไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอม โอเคไม่เป็นไร ขอให้บอก สมมุติเทอมหน้าเนาะเทอมนี้จ่ายแล้วใช่ไหม เทอมหน้า 1/64 เขาบอกให้ลงทะเบียนลงทะเบียนเสร็จ เปิดเทอมมาปุ๊บใครไม่มีตังค่าเทอมนะมาบอกเลยทำเรื่องถึงผมผมก็จะบอกอ๋อนายคนนี้คนนี้คนนี้นี่5คนนี้ ไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอมครับมหาลัยบอกอ๋อเอาไปเลย2 เดือนเดี๋ยวค่อยมาจ่ายต้องบอกถ้าไม่บอกก็ผมคิดว่าทันไม่ทันก็ ไม่ได้
ไม่ก็
มีไม่มีคิดว่า
มีชู้เอง
เซว่าไม่มีก่อนสมมติถ้าใครว่าพ่อจะโอนมาให้หรือว่าคิดว่ามันบุดหวิดบุดหวิดนะอาจารย์ครับผมขอเขาเรียกอะไรนะ ชำระค่าเทอมล่าช้า ชำระค่าเทอมล่าช้า
เอาค่าเทอมนะ
จะไปเอาค่าเทอมไปต่อค่าเทอม ไม่ได้นะครับเนาะ โอเค มีอะไรไหมวันนี้เจอกันอีกแล้วก็เรื่องนี้แล้วก็สัพเพเหระไปเลย
ไม่มีนะครับ
ไม่มีละอยากกลับบ้าน วันนี้โควิดนะรักษาเนื้อรักษาตัวดีใครเป็นอะไรก็เดี๋ยวมหาลัยวงแตกแน่ถ้าเป็นสักคนนึง นะโอเคเชิญครับ
ครับ
ก็ขอสรุปเลยนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไร อาจารย์เรียกไปประชุม เรื่องการเทียบโอนรายวิชา เทียบโอนรายวิชาที่เราเคยเรียนมาแล้ว แล้วมันเทียบได้ก็เทียบ ก็ นั่งฟังอาจารย์พูด แล้วก็ส่วนรายละเอียดผมไม่ได้ลงอะไรลึกเพราะว่า มันก็ไม่ได้มีอะไร แล้วก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยทำคลิปเพราะว่า รู้สึกว่าเรียนหนังสือแล้วมันตึงๆไงไม่รู้ โอเค แล้วเดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวจะมา หาคอนเทนต์อะไรถ่ายลงแล้วกัน วันนี้วันพฤหัส น่าจะ ไม่กี่วัน เอาวันที่ว่างดีกว่า เดี๋ยวเราไปหาอะไรทำสนุกๆกัน ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า